สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำสปาเกตตี้ขี้เมาหมูสับทำขายกล่องเล็กๆแบบนี้กล่องละ 25 บาทกันค่ะ วันนี้ใช้เส้นสปาเกตตี้ของชีวาอาโกรนะคะ มีแบบ 500 กรัม แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ใส่เกลือใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ถ้าจะใส่เส้นสปาเกตตี้แบบนี้ลงไปต้มเลยก็จับเวลาสัก 10 นาทีถึง 12 นาทีนะคะ ถ้าต้มในน้ำเดือดก็ 7 นาทีค่ะ แล้วเราก็มาผัดพริกผัดกระเทียมอันนี้ 1 ทัพพีนะคะ ต่อเส้น 200 กรัมค่ะ หมูสับ 200 กรัม น้ำเปล่า 1 ทัพพี แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ กระชาย แล้วก็ใบมะกรูดอะไรลงไปผัดนะคะ เส้นสปาเกตตี้ที่ต้มสุกแล้ว แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำปลา แล้วก็ซอสภูเขาทอง ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ วิธีการเล็งๆนะคะ ก็จะแบบใส่เหมือนแบบ สะบัดไปสะบัดมาให้มันดูแบบว่าทั่วเส้นนะคะ ประมาณนึง ทุกอย่างก็ระวังเค็มนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราค่ะ อย่าลืมนะคะ มีพริกชี้ฟ้าแดงแต่งสีด้วย ปกติเขาจะใส่พวกข้าวโพดอ่อนหรือว่าถั่วฝักยาวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะขายกล่องละ 25 บาทเนี่ย เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการลดต้นทุนแล้วเราก็ขายเป็นแบบ เน้นไปทางผัดขี้เมาหมูสับอะไรแบบนี้แค่นี้ค่ะ กล่องละ 25 บาท เราก็พร้อมที่จะทำขายรับทรัพย์ได้แล้ว แต่ว่ากำไรก็จะน้อยนิดนึงนะคะ กล่องละ 6 บาท เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต้นทุนกำไรก็อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ